เดินทางมาเปิดตัวภาพยนตร์ในประเทศไทยด้วยตัวเองค่ะสำหรับนักแสดงระดับ เอลิสชาวฮ่องกง โจซีโฮค่ะ กับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องเสียงครวญผวา ซึ่งเป็นหนังสัญชาติฮ่องกงและญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เดินทางไปฉายรอบเอเชียมาหลายประเทศ จนปลายปีที่แล้วได้รับรางวัล The Most Intriguing Actress ในเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ สิบหก จนหนังเข้าตาบริษัทจัดจำหน่ายของไทยอย่าง Wonder S ค่ะ เอาหนังเรื่องนี้เข้าโรงในไทยนะคะ แม้ว่าจะช้ากว่าประเทศอื่นถึง สอง ปี แต่ก็ทำเอานักแสดงสาวดีใจ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของเธอที่ได้ฉายในไทยด้วยค่ะ โจซีโฮเล่าว่านี่เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญอีกเรื่องที่เธอรับเล่นนะคะ เพราะว่าอยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อวงการบันเทิงฮ่องกงเริ่มซบเซาค่ะ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการร่วมมือระหว่างฮ่องกงและญี่ปุ่น ซึ่งการทำงานค่อนข้างราบรื่นนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอค่อนข้างกังวลในช่วงถ่ายทำคือเรื่องสิ่งลี้ลับละค่ะ ยิ่งเป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นด้วย ก็ต้องทำพิธีตามความเชื่อของชาวฮ่องกงก่อนบินไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่น แต่มากกว่าเรื่องลี้ลับนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือโอกาสของเธอค่ะ เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมบันเทิงฮ่องกงค่อนข้างซบเซา ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่มีปัญหาทางการเมือง และยิ่งแล้วใหญ่เมื่อเกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยที่ผ่านมารัฐบาลจีนพยายามฟื้นฟูแล้ว แต่เพราะโลกเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ คนฝีมือดีจากฮ่องกงก็แสวงหาค่าตอบแทนที่สูงกว่า ซึ่งแรงสนับสนุนในการทำหนังฟอร์มยักษ์ส่วนใหญ่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ส่วนในฮ่องกงทุนสำหรับทำหนังส่วนใหญ่ก็ทำได้แค่หนังอินดี้ค่ะ
It's uh, two kinds of movies they make right now in Hong Kong. It's either indie film or huge budget that can like film, film, no middle, no middle, because the big budget film can go to China.
โจซีโฮบอกว่าหากอยากทำหนังในฮ่องกงก็ต้องยอมรับว่ามีทุนไม่หนาเท่า
So
ในจีนนะคะ
with my own power, I try to
เธอเองก็โต มาตั้งแต่วงการบันเทิงฮ่องกง กระแส แรงสุดๆในเอเชีย
do this in my concert. We're always like doing
เธอ ยอมรับว่าที่ฝันอยากเป็นนักแสดงเพราะว่าตอนเด็กๆค่ะหนัง
uh, eighties tribute because eighties,
ฮ่องกงดังมากๆแต่พอชีวิตเธอเริ่มเติบโต
nineteen eighties is the best time for movies and film.
กลับสวนทางกับ อุตสาหกรรมบันเทิง ฮ่องกงที่เริ่มขาลงค่ะ แต่ว่าโจซีโฮก็ยังมีความหวังนะคะ
nineteen eighties is the
เพราะว่าเธอเชื่อในศักยภาพของคนรุ่นใหม่ชาวฮ่องกงที่จะทำให้วงการบันเทิงกลับมามีสีสันและยังคงเป็นหับความบันเทิงของเอเชียค่ะ